สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองป่ายมือนี้มันช่องเสียวเป็นลำเพื่อนเป
พร้อมแล้วเด้อิ
ด
ไปปู
ก็
อ
พนังให้แน่
คือจังคือกับเทยื
ม
เออนั่นดีที่คนทรงไปหรอก
ปาดตัว
เดี๋ยวปูพนังบอกแด้
นี่ผมมานางแล้วแล้วน่ะกินกินกระรอกกระลี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปกินเรื่อยๆ
โคกๆมา
เดี๋ยวเราข่อยไปนั่งบอกก็ได้
อันเปิดเปิด เปิดว่าเพลงอันสยามเมืองยิ้มเด้อ
เดี๋ยวเราข่อยไปนั่งบอกก็ได้
เอาดนตรีเอาดนตรีก่อนเอาดนตรีแฮก่อน
เออดนตรีห้าไหมพี่น้องครับ
บ่เอาขึ้นสยามเมืองยิ้มได้ไหมเจ้ากับมาลองน้ำฉัน
คอยวัดเสียงสูงของเราบ่ได้
ได้เลือก
ภูมิใจเธอ
ม
รถก้าวเผาไทยีซะ
นะบ่ได้
รถก้าวเผาไทยซะ
อันฉันบ่ได้
หล่นก้าวเผาไทย
เมีย เจ้าคือน้องไม่แท้
น้องไม่หยัง
ฮะ
น้องไม่เห็นมึงจะแพ้
บัว
น้องไม่เล็กแจ้
น้องไม่ทั้งกาฬสินธุ์
นั่นเป็นยัง
ฮะ
นั่นเป็นยัง
นี่แล้ว
พามเลยเด้
โอ้ยเสียงเสียงเสียง
เบิงเอาพามเลยเด้จ้า
เออ จังสีตัว
อาหารกันกินอันหัวหน้าค่ะมื้อนี้เพชรบึงกุย
โอ้ย หัวหน้าเพชรบุงกุย
ขอบคุณเอ่อคุณพี่
พี่
คุณพี่เอมมี่เพื่อน้สาว
พี่เอมี่อู เออเออเออ
มอบเครื่องย่างถ้าพูดกับเป็นนากากหมู
โอ้หนาหมู
กับลิง
เออเออพี่น้อง
ขอบคุณอ่าพ่อครัวของคณะเพชรบึงกุย่
นี พอพนมพี่น้อง
จ้า
นี่
พอครัว
ความแสบอยู่กับพอพนมเลยครับโอ้ยสุดยอดเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นะครับ
เริ่มแล้วมาแน่จะออกมา
เป็นจัดการ
โอ้ยอย่าเป่าอะไร
เริ่มแล้ว
เอาไว้นี่แม่
นี่เดี๋ยวค่อยเข้าไปก็ได้
บอกเอาแปดนาทีแปดนาที
เออเออนี่ครับพี่น้องอืม
แซ่บน้ำข้าววายุด
เออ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 นี่โอ้เอ๊บเอ๊บเอ๊บเปิดแม่อสมผู้ใดมวนเกิดเล่าบ่มีอีกแล้วพี่น้อง นี่บักตาสีแก้มรถกับสีโบ เจ้าคือลู่ลู่ล่าล่าใช่ไหมเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือจังอันดำดงนี่แหละ
ฮะ
ดำดง
ดำดิ่ง
เออคนอุ้ยพี่น้องผักรอหือ เฮ้ยสะออนนี่ครับผักเข้าพี่น้อง ไปเบิ่งภาพไปเบิ่งนี่โอ้ยสะออนมองอยู่มองกินไรนี่ครับ ปิ้งโอ้ยอยู่นี่ก็มีอีกพี่น้อง
ไปจะออกไปไปจะออก
ได้ได้นี่ครับพี่น้องครับ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
นี่ครับพี่น้องนะครับได้บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ้งในสำนักงานนะครับ เอ้าเป็นผู้ใดนี่ครับพี่น้องในครัวเฮาสุดยอดเลยนะครับ การอยู่การกินนี่โอ้บรรยากาศนี่คึกคืนครับ อยู่ในสำนักงานคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ เอา
พระเอกไหมพระเอกไหมครับพระเอกไหม
ไปอีกไหมโอ้ยเขาจนนี่หอดล่ำล่ำแล้ว
ขอโทษอะไรขอโทษอะไร
โอ้ย
หัวตะหอดหัวตะหอด
อันเป็นหนังคือบ่เฝ้า
ฮะโอ้ยจะฝากอะไรแต่เพชรลำเพื่อนเลยสี่ทุ่มบุหรอก
คือบ่ เอาอันนั้นจะไปพาดพิงเขา อันนี้ของเขา
รถทัวร์ลงแขวนซะเนาะ
เออบ่ดอก
แจ้งตัวครับแจ้งตัวกัน
ว่าแต่งตัวเออนี่ครับพี่น้องเพชรบุงกุยเออเออเอาโอ้ยเหมือนรับคือหาวเอ้ยใครว่าขึ้นว่าไง
อย่างนี้เสียงดนตรีไปเลยนะครับมวนรถ
เออเออเออมันมันอุ้ยสอนพี่น้องนะครับ ครับบรรยากาศอยู่ในสำนักงานครับพี่น้องทางผลกำลังไล่สดเดี๋ยวว่ากะยิแต่งตัวขึ้นเป็นพิธีกรเด้มื้อนี้เป็นพิธีกรเด้มื้อนี้
เตะพิธีกรจำเป็นเตะ
เออเออเออ นี่ครับกับพระเอกตุ้ยสีนะครับ พี่น้องครับ ให้บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ พี่น้องเบ้ยสวรรค์หัวหน้าวงไหม
เรียมดีไหมเนาะ
เออน้องไม่เนี่ยนั่น
น้องไม่เมียงชุบแผล
บ่เมียงซุ่มพวง
ไว
เอ้ยเออเออไปแล้วบัดนี้ย่างขยบขยบไปแล้ว เออโอ้ยเนาะพี่น้องเบ้ยขอทานะครับ พี่น้องนะครับ กับแมวซอมอเนี่ยอยู่เนี่ยกินหลายนะครับ พี่น้องครับสวรรค์เนี่ยอยู่เนี่ยกิน พี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮานี่ครับใกล้ฮอดปีใหม่แล้วถือว่าสลองไปได้ตัวนะครับไทยบรรยากาศในพี่น้องเบิ้งย่านพี่น้องเงียบเหงานะครับย่านพี่น้อง
ต้นส้วมเขาอีกนะต้น
ดนตรีมันออกบ่ตอนนี้เขานี่ยังเขายืมไม่ค่อยเห็นตัวนี้ยังเขายืมไม่ค่อยนี่
นะครับ นี่ครับ
ส้วมเขาอีก
บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับกับ
เออ
รอบกองไฟนะครับ กับทีมงานนะครับ อันนี้ไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ พี่น้องบื้ยอันทีมงานไรทีมหยังนี่ครับ
ทีมงานสายสดิงติงลิงติงค่ะทีมงานไหลค่ะ
โอ้สายเสดิ้งโอ้
มาแข่งทีมบาวผู้หายค่ะ
โอ้บาบัวให้นี่โอ้เบียงหลังครับพี่น้องไปเด้อ
มันใกล้โพด
นะครับ เคียงเสียงนะครับ อีกอีกนิดอีกนิด เออนี่นี่ครับ พี่น้องบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับ พี่น้องจังไปโอ้ย
เออพ่อ
ตัวสีลงคลิปกะนั่นละ
เออเออเออนี่แหละนี่แหละ
นางเอกฟาร์มชอก
ครับพี่น้องบรรยากาศ โอ้ยปาตีเฮานะครับ
มาบัดชนมากกับฉันมา
ครับ ไปทางไปเบิ้งช่องให้
เสียงออกดนตรีออกบ่
นี่ครับ พี่น้อง
ดนตรีออกบ่ฟังดู
ก่อนพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย แม่อสมนะครับพอครัวพนมนี่เรา
เอาว่ามีสูตรก้อนบ่
สุดยอดเด้พี่น้อง
สูตร
โอ้สวัสดีเพิ่นนะครับย่างให้กับทีมงานได้อยู่ได้กิน
เออเอาถ้าเสียไหม
กับพ่อพนม
เอาถ้าสูตรเสียก้อนสูตรจะบอกใส่
เสียงดนตรีออกบ่
ใส่ใส่กางเกงนั่นน่ะจะบอกใส่สูตร
เย็บปูเสียงดนตรีออกบ่
เออสอนสุด
แม่นกน้อยค่ะ
โอ้ เอา
คนคือเมืองหน่อยแก
ท่านมาเนาะถ้าได้เห็นคนเนาะ
มันแม่คนทรง
เจ๊ปูแช่
อุ้ย
อะไรจ๊ะสวัสดี
ไปแช่เขากุ้ม
วัน
ค่ะ
จีวันแม่ขนส่ง
เจ๊ปูไปแช่
ไม่ใช่คนส่งค่ะ คนหอยค่ะ
โอ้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 มาคือกันแท้ เอาไม่หยังนี่เนาะบันครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศ โอ้มาแล้วนะครับนางเอก
เอาไรเดี๋ยวนี้
ครับบรรยากาศพี่น้องนะครับ ทีมงานเขาก็มาแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับกำลังปิ้งหมูทำแคมปิ้งนะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องฮะสิบปีลำซาปีลำจังเห็นกองมายามมังค่ะ เขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าดอกเธอเดียว
ครับพี่น้องเบียงหลัง
ท่านจะได้ขี่สร้างกลางหงเป็นพญาอย่าสลืมเจ้าหน้าผู้ขี่กล้วยข้อนกา
จ้า
เออ
ท่านได้กินลาบก้อยอย่าลืมแก้วแพ้วผักท่านได้กินผ้าเงินผ้าค่ำอย่าสลืมเสบียงห้าง ผู้ขาพวกลูกเพชรเบิงกุยค่ะ
ค่ะ สายส้นสายสดิงจ้า
ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งบ้านสุขุสุขนนะคะเนาะเอา
ทีมงาน
สวัสดีทุกท่านที่รับชม วันนี้นะคะไรสดทางช่องของสายชนสายสดิ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ไลฟ์สดนะครับฝากพี่น้องก็ได้กดแชร์น้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อพูดอะไรก็แชร์
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กับเป็นกำลังใจให้ศิลปินนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้คนเมืองเท่าไหร่แล้วก็สี่ร้อยกว่าคนแล้ว
ห้าร้อยห้าร้อยแปดสิบ
สวัสดีพี่น้องโซ่ผู้สุคนค่ะ วันนี้พบกับมินิคอนเสิร์ตเพชรบึงกุย
อ่านะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องจังมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับ
นะคะ วันนี้เรามีมินิทุกท่านรับ.